สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาพละศึกษาค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้สอนเกี่ยวกับเกมเลียนแบบสัตว์ไปแล้วนะคะ มีตั้งหลายเกมเลยใช่ไหมคะ แต่ในวันนี้เราจะเรียนกันเกี่ยวกับกิจกรรมแบบผลัดค่ะ ซึ่งจะมีกิจกรรมอะไรเราไปชมกันได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูหนุ่มอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ วันนี้เราจะพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องของการเล่นเกมและกิจกรรมทางกายครับ มาดูผังสาระการเรียนรู้นะครับ การเล่นเกมและกิจกรรมทางกายจะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อ 1. เกมเลียนแบบ 2. กิจกรรมแบบผลัด 3. คุณค่าของการเล่นเกมและกิจกรรมทางกายที่มีต่อสุขภาพ 4. ข้อเสนอแนะในการเล่นเกมและกิจกรรมทางกายครับ ต่อไปกิจกรรมแบบผลัดครับ กิจกรรมแบบผลัดคือกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะ การวิ่ง การหยุด การกระโดด และการหลบหลีก รวมทั้งการขว้าง การเตะ และความเร็ว กิจกรรมแบบผลัดเป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นแต่ละคนจะมีทีมประจำของตนเอง แต่ละคนภายในทีมจะทำกิจกรรมที่กำหนดให้ตามลำดับ อาจมีการแข่งขัน หรือไม่ต้องมีการแข่งขันกับทีมอื่นก็ได้ครับ ผู้เล่นกิจกรรมแบบผลัดจะได้รับความสนุกสนาน มีแรงจูงใจในการเล่นสูง เพราะเห็นความพยายามของตนมีผลต่อความสำเร็จของทีมครับ จึงช่วยสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนั่นเองครับ ในที่นี้นะครับครูจะยกตัวอย่างหนึ่งกิจกรรมนะครับ ประเภทของกิจกรรมแบบผลัดนะครับ กิจกรรมแบบผลัดแบ่งประเภทได้ดังนี้ครับ 1. กิจกรรมที่อาศัยทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานมาผสมผสานในการเล่น เช่น การวิ่ง การกระโดด การเคลื่อนที่เลียนแบบสัตว์ 2. กิจกรรมที่มีเครื่องกีดขวาง 3. กิจกรรมที่มีการส่งการรับวัตถุ หรือมีการตีการเขี่ยวัตถุ 4. กิจกรรมที่เป็นการทดสอบทักษะการเล่นโลดโผน 5. กิจกรรมที่ฝึกปฏิบัติทักษะด้านกีฬา เช่น การเลี้ยง การส่งลูกบอล 6. กิจกรรมที่เกี่ยวกับการทรงตัวขณะอยู่กับที่และขณะเคลื่อนที่ครับ กิจกรรมที่ 3 เลี้ยงลูกบอลซิกแซกนะครับ มีอุปกรณ์นะครับ วิธีการเล่นนักเรียนก็ดูศึกษาไปพร้อมๆ กับคุณครูเลยนะครับ เป็นวิธีการเล่นนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบของกิจกรรมการเลี้ยงลูกบอลซิกแซกนั่นเองครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมแบบผลัดนะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนดูตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือนำไปเล่นกับเพื่อนๆที่บ้านก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่มีใบงานหรือแบบฝึกหัดนักเรียนนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ สิ่งที่คุณครูสอนในวันนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ